ขอบคุณน้องๆนะครับที่ได้ให้เกียรติพี่ตัวน้อยๆนะครับมาเป็นไอดอล คนหนึ่งนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ มีอะไรที่ มุมมองที่พี่จะแชร์ได้ก็พร้อมและยินดีนะครับ ถ้าถามเรื่องหลักแนวคิดในการทำงานเนี่ย เล่าอย่างนี้ให้ฟังก่อนดีกว่า สมัยหนึ่งเนี่ยคือ ตอนเรียนจบเนี่ยมีให้เขาก็ให้เขียนเหมือนกันว่าเฮ้ยมีหลักยังไงพี่ เขียนไปนั้นว่า ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเนี่ยให้พอๆกับใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น พี่ก็ยังยึดถือหลักตรงนั้นนะ ก็พยายามทำให้คนอื่นแล้วก็หลักในการทำงานจริงๆก็คือเน้นเรื่องของ ความดีแล้วก็เน้นเรื่องของความจริง ความดีอย่างเดียวบางทีไม่พอนะต้องสอดคล้องความเป็นจริงด้วยก็ให้เน้นทั้งความดีแล้วก็ความจริง แล้วก็เวลาตัดสินใจเรื่องราวต่างๆเวลาทำงานเนี่ยมันมักจะ มีอารมณ์มีเหตุผลมีความรู้สึกอะไรเข้ามาเกี่ยวเยอะแยะเลย หลักของพี่ก็คือ ให้เน้นตามธรรมชาติ อย่าไปเน้นตามใจตัวเองนะครับเน้นตามเหตุปัจจัยถามคนอื่นเยอะๆฟังคนอื่นเยอะๆก็จะทำงานง่ายนะครับแล้วก็มีความสุขด้วย งานก็จะสำเร็จได้ง่าย นี่คือภาพคร่าวๆนะ หลักของพี่ก็ง่ายๆนะครับเน้นเรื่องสมดุลนะ คือพี่เห็นหลายคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ครอบครัวเสียเนี่ยคือพี่คิดว่าพี่ไม่แนะนำให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ตัวพี่เองเนี่ยคิดอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงานเลยนะจนถึงวันนี้เนี่ย พี่ไม่เคยมีปัญหาเรื่อง การให้เวลากับครอบครัวการให้เวลากับแฟนเลย นะครับ คือเราต้องตั้งใจก่อนว่าเราอยากทำแบบนี้นะครับอันนี้เป็นมุมมองแรกเลยทีนี้ถามว่าถ้าเราต้องการ ให้ทั้งชีวิตการทำงานดีด้วยแล้วก็ชีวิตครอบครัวดีด้วยเนี่ย วิธีการนะคีย์สำคัญคือ วิธีการต้องถูกวิธีการต้องฉลาด นะครับไม่งั้นจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าเน้นอึดเข้าว่าเนี่ยก็จะได้แค่งานนะ ก็จะไม่ได้ชีวิตครอบครัวเพราะฉะนั้นต้องเลือกวิธีการทำงานที่ถูกต้องด้วยนอกจากที่จะมีแนวคิดเรื่องครอบครัวเป็นพื้นฐานแล้วนะครับเลือกใช้วิธีการงานที่ดีๆที่ฉลาดนะครับ พี่ก็จะตอบว่า ถ้าในมุมมองของ ส่วนตัวเนี่ยก็คือ การบริหารตัวเราเองนะต้องทำงานล่วงหน้า หลายคนนะมักจะทำงานแบบเร็วๆลวกๆแต่ว่าไม่ได้ทำงานล่วงหน้าไม่ได้วางแผนมาก่อน มันก็จะทำงานด้วยความร้อนรนแล้วก็ไม่มีความสุขแต่ถ้าเราทำงานล่วงหน้าได้เนี่ย การทำงานก็จะค่อยๆทำแต่มีประสิทธิผล นะครับคือในแง่ของการทำงานของตัวเองก็คือให้เน้นมองให้ไกลแล้วก็ทำงานล่วงหน้า ในแง่การทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ยก็คือ เราต้องรู้จักทำงานเป็นทีมการทำงานเป็นทีมคืออะไรคือถ้าเราสมมติทุกอย่างเราไม่ไว้ใจใครเราแบกไว้เราก็ทำคนเดียวหมดเนี่ยเวลาทำงานที่ใช้มันจะเยอะ แต่ผลงานก็จะน้อยเพราะมีแค่พลังเดียวแต่ถ้าเรารู้จักทำงานเป็นทีมเนี่ยคือเราใช้พลังของคนอื่นด้วยใช้พลังธรรมชาติที่มันอยู่ในรอบตัวเราเนี่ย มันก็จะเกิดมีพลังที่มากกว่า สมมุติเรามี10คนบริหารทั้ง10คนให้เดินไปด้วยกันเนี่ยมันก็ มีพลังอย่างมากเลยนะครับกับคนอื่นก็ให้พิจารณาว่าเราใช้พลังของทีมงานได้อย่างเหมาะสมหรือเปล่า สร้างความช่วยเหลือในทีมให้เกิดหรือเปล่าถ้าทำตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เป็นวิธีการที่ฉลาดมากขึ้นวิธีการที่ถูกต้องมากขึ้นงานก็จะออกมาดีแล้วก็จะเหนื่อยน้อยแล้วก็สามารถแบ่งเวลาให้กับคนที่เรารักแล้วก็ครอบครัวได้นะครับก็เป็นหลักการ เบื้องต้นฝากกับน้องๆครับ จริงๆแล้ว ทำได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องรอ บางคนเนี่ยต้องรอก่อนว่าต้องมีอย่างนั้นมีอย่างนี้ถึงอายุเท่านี้ไม่ต้องนะครับคือทำเลย ทำตั้งแต่วันนี้เลยนะครับถามว่าทำเลยคืออะไร สมัยพี่ทำงานเนี่ยเป็นน้องนะเป็นลูกน้องเนี่ย พี่จะมองส่วนรวมเป็นหลัก เป็นน้องให้มองส่วนรวม ครั้นมาเป็นพี่เนี่ย ให้มองที่น้องนะ ให้กลับมามองที่น้องๆอันนี้คือหลักที่พี่ใช้แล้วก็ คำว่าเริ่มได้เลยของพี่ก็คือสะสมตั้งแต่วันนี้ ให้ตาเนี่ยเปิดกว้างเวลาเรียนรู้เนี่ยก็คือให้มองว่าเฮ้ยเขาทำกันยังไงกันเฮ้ยเราทำยังไงเราติดอะไรพี่เขาแก้ปัญหาเป็นยังไง แล้วมองปัญหายังไงอันนี้คือการสะสม โลกของการทำธุรกิจเนี่ยคือมันไม่สามารถที่จะ ทำได้ชั่วข้ามคืนนะครับต้องอาศัยการสะสมประสบการณ์ความรู้ ที่สำคัญที่สุดคือจิตใจนะ สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจคือเรื่องของจิตใจนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยถามว่า position ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของธุรกิจถึงจะดีนะคือพี่เชื่อว่าทุกๆขอให้แมทกับเราอ่ะคือเป็นนักบริหารก็ดีเป็นนักธุรกิจก็ดีเป็นศิลปินก็ดีเป็นอะไรก็ตามที่เรารักและทำอย่างเต็มที่เนี่ยมันดีหมดนะครับก็ อันนี้เป็น มุมมองของพี่นะครับก็คืออยากให้เริ่มได้ทันทีนะครับแล้วก็สะสมประสบการณ์เปิดตาให้กว้างนะครับแล้วเป็นน้องให้มองส่วนรวมเป็นพี่ให้มองน้องๆนะครับให้รักน้องนะครับก็อันนี้เป็นหลัก ในการทำงานการทำธุรกิจ ของพี่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ การทำธุรกิจเนี่ยต้องยืนระยะให้อยู่นะครับ ความอึดเนี่ยนอกจากสมองแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความอึดการยืนระยะเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่สุด ในการทำธุรกิจนะครับ โอ้วันนี้ต้องยาวเลยนะ ยาวย้อนกลับไปถึงสมัยประวัติศาสตร์จีนเลย ไอดอลของพี่จริงๆก็คือจางเหลียง จางเหลียงเนี่ยคือ เป็นบุคคลจริงๆในประวัติศาสตร์จีนนะครับที่ช่วยให้ สถาปนาราชวงศ์ฮั่นรวบรวมแผ่นดินได้เนี่ยก็คือเป็นบุคคลของพี่ เป็นบุคคลในดวงใจพี่นะเพราะว่าทำเพื่อส่วนรวมแล้วพอเขาเสร็จภารกิจแล้วเนี่ยเขาก็จะหายไปเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งทำนาปลูกผักสวนครัวอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นแบบอย่างของพี่นะครับก็คือทำประโยชน์เพื่อคนอื่นแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็ให้คนอื่นที่เก่งกว่าขึ้นมาทำอันนี้ก็เป็นปณิธานของพี่อีกข้อหนึ่งก็คือทำยังไงเราสามารถที่จะทำให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเก่งกว่าคนรุ่นเราเก่งกว่าตัวพี่ได้นะครับ แล้ว ไอดอลจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่ทุกหนทุกแห่งนะครับ คนที่ทำงานข้างๆกับเราเนี่ย จริงๆแล้วเขามีมุมที่ดีเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกคนเนี่ยสามารถเป็นไอดอลของแต่ละคนได้ โดยการเรียนรู้จากข้อดีของเขานะครับเหมือนคำท่านพุทธทาสนะครับมองแต่ข้อดี จะหาคนที่ไม่มีข้อเสียเลยเนี่ยก็คือ หาลำบากนะครับเหมือนงมไปหาหนวดเต่าอย่างที่ท่านพุทธทาสบอกนะครับ เพราะฉะนั้นให้มองข้อดีของคนเยอะๆ นะครับแล้วคุณสมบัติตรงนั้นแหละก็จะเป็นไอดอลหนึ่งของเรานะครับก็จะเรียนรู้แล้วก็สนุกกับการเรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยนะครับอันนี้คือมุมมองเรื่อง ไอดอลของพี่นะครับสุดท้ายพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับให้มี จิตใจที่ กล้าหาญนะครับแล้วก็สนุกในการพัฒนาตัวเอง ทุกๆวันนะครับแล้วก็อย่าลืมทำประโยชน์ให้กับคนรอบข้างแล้วก็ส่วนรวมนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ